มาลุงมา สบายดีพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงสุขุสุคน กับข้าวเฮาพี่น้อง ต้มเป็ด
มาดูเด็กเจ็ดย่านน้ำ
ต้มเป็ดพี่น้องไอ้แจ่ว มาเด้อพี่น้องกินข้าว
ต้องเป็นพันปีอันนั้นเมื่อวันนั้นเคี้ยวไม่ลงเลยนะ
เมนู
ปลา ของแซ่บของแซ่บ
จำเจียว
ของแซ่บเลยอันนี้
จอมากินต้องกันพี่น้อง
ครับ
จอมาเด้อ
เอานั่งเลย
จานเดียวกันตัว จานเดียว
อ่ะจานเดียวจานเดียวก็เป็นยังเอาไปทางนี้เลย
จานจานถูก
มึงเศร้ามึงกินแล้ว
ถั่วนะ คือว่ามาเบิดนั่นเรียนกันอยู่นะฮะ บ่ น้ำมันก็บ่กิน
เอาเอาโอ้ยไปทำไมทางกำหาด ไปนั่งทางนี้มานั่งทางนี้
ไปไปไปพูดไปพูดเนาะ
เอาอีเนี่ยตั้งถั่วนะฮะ อีกสองจาน
เอาลุงเอา มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาไอ้เฮ็ด เดี๋ยวลุงมาเด้อพี่น้อง
นิดหน่อยห้องเข้ามาแล้วแม่
เอาเปิดไปต่อนะ
นั่นใช่แหละนี่เด้ นิดหน่อยได้ห้องเข้ามา
อ่าเออมีอะไรกล้องเอาใส่เก้าอี้ไปงั้นน่ะใส่เก้าอี้
ไปเลย
ทำไมถึงทำกับหนูอย่างนี้ฮะ
ใส่เก้าอี้เลย
ได้เวลากินแล้วอ้าตาบักถั่วอะไร
มาเด้อมาเด้อ
ได้ใส่ใส่นี่
อ้าตาบักถั่วนี่
ลง
คุณอาไปอีกจานหนึ่ง
เออเอาเจ้าลง
เอาละแจ่วยังมาอะไร
เอาขึ้นเลย
ไม่คือเจียวแบ่งยังมันบ่เท่ากันหรอก
สบายดีพี่น้อง
เอาลงชุดหนึ่งก่อนก็ได้มันจะได้มีที่วาง
ข้าวพี่น้องเอ้ยหมูเจาะมาต้ม
ห้องแม่นิดหน่อยมันนะเขาจะกินบ่เขาน้องมินี่น้อง
เออ
เป็นแม่มินี่นิดหน่อยได้ห้อง
เขาตัวน้องมันจะมาท้องต้มเนาะ
เขากินมาเลยจะเขาอยากอีก
ลงชุดหนึ่งก่อน
มามากันมาเด้อ
อืมมา
เบิดจะได้มัน
เอาลงนั้นลุงตัวนั้นก็ได้
เดี๋ยวอ่านหมดนี้ก่อน
มากันนะ
ชุดก่อน
แล้วมันไม่ได้มั้ย
หนูว่าอายุยังไต่
เด็กๆน่ะ
มามาป้ามาช่วย
หมด
อยู่ไหนล่ะ
ป้าว่าอยู่ห้านคุณ
เห็นมาหน่อย
โอ้ย
ทง
เก็บไว้อยู่ป้าเออ
เดี๋ยวคล้องกันยัง
หน่อยบ่กินบ่
อ้าวแต่เป็นว่ามาหาข้าวตะเกาะอีกเลย
เอาแม่นิดหน่อยนะ
มีอาการข้าง
เอา ไปเทิงเอา
มาแพ้ว่าอะไรนะ
มอเตอร์โน่นี่เนาะกินก้อนหมูนี่เนาะหมอนี่
น่า
มาล้างหมูกินก่อนหมู
แม่
คนเปรี้ยว
ใช่หรอกได้ง่ายนะลูก
สวัสดีพี่น้อง
ตั้งตั้งมาหน่อยโทรศัพท์จับมา
ไม่
วันนี้ง่ายโน่จะทาย่อเข่า
อีกนาทีหนึง ก็พอละ
ครับ
ตั้งตั้งมาโทรศัพท์
ช่วยช่วยจะแล้วได้ตัวน้อง
อืม
ไปสุด
จะเฮ็ดกันได้ลง
คือเหล้าก็เป็นแผนกเท่อีก
น่า
ใครเป็นแผนกเทนะ
ตัวโน่
แม่นบ่มันนั่นห้ามจะสิตายสิย่างกับบ่คืน
โน่นะ
แม่นบ่แผนกเท
ตายแล้วเน่าแล้วตัวหนูนี่
ห้ามสิตายสิย่างกายดำก็ยังห้ามบ่ขึ้น นี่เป็นแผนกเทได้จังไดวะ โอ้
เอาลดลงเลย
บ่ได้บ่ได้นี่ต้องเป็นแผนกย่อเฮ้ย ห้ามนะ
ก่อนนะตัว
โอ้ยตามบักเขือสิเบิร์ดฟ้าไม่เป็นไรค่ะอยู่มือหนูมี
เนาะ
กินหมดเลยค่ะตัวนั้นสิว่าห่วงตามบักถั่วเดียวบ่แม่นเด้อครับพี่น้อง
โอ้ยก็ว่าตูดมันนี่แซ่บสุด
น่าเราชอบแบบนั้นเหรอ
เอามาปล่อยไปเด้อ
อืม
มาแข่งกัน
แข่งกัน
เดี๋ยวเขาแล้วเอสโน่แข่งไว้
ข้าวก็ได้ด้วย
มามา
สวัสดีค่ะ
เฮสโนบ่
บัวจาน
เสียงน้อยเสียง
อืม
หมอน้อยหมออิ่มหรือบ่
มาเขากินแล้วบ่ห้องมาสิ
กินมกมาม่าอีกบ่
ยกมาเดียวด้วย
เบิดเลยได้เนี่ยห้องมากิน
ต้มมาพอดีเอานี่แน่
น่าแน่นอนว่า
โอ้ยชุมคนจริงๆไม่สี่คนสามถ้วย
น่า
อันนั้นพอหาคนสามถ้วย
เราตอนนี้มันจะมาหลังเลย
เบิดเลย
อืม
ไว้เราตัวนึง
เอาตรงด้วยลุงโอ้ยนั่งลุงกันกินเองเลยเนาะเอากินตัวพี่ลุงเลย
ย่างต้มขาเลย
ต้มตัวหนึ่งเนาะ เป็นเครื่องยังตัวหนึ่ง
ตกเป็ดเขียวไป
เป็นเดียว
เป็ดผูเขียว
อืมที่เท้าเลย
โน่ซอกเป็ดเขียวน้อยปังยังแรงเจ้าของท่านเลยลงหลดแรงเนาะพอเกิบแรง
อืม
โน่ย
แน่นอนว่ะ
แน่นอนขนาดตัวโน่นะแต่ท่านต้มเป็ดผูเขียว
หมูจัดน้ำเลย
บ่ยากเขาน้ำหมด
แม่เพิ่นก็เลี้ยวหาคนบ่เห็น
ครับเอมาลูกข้าวเด้อตื่นแล้ว
กินข้าวลากินข้าว
สวัสดีครับ
เอาเด้อ
ข้าวมา
เร็ว
อ้าวใครไปปลุกให้ตื่นไปแล้วดูที่เนี่ย
เอามา
ใครมีคนไปปลุกให้ตื่นแน่นอนเลย
ไม่มีเอง
มาเลยมา
เองครับ
เอ๊ะ
มาปลุกจังบ่ตื่นเรื่องคำบ่อยากตื่น
มาเร็วเร็วเร็ว
จะว่าก็ใช่
ตื่นมาคือคนลายแท้บ่ล่ะ
อ่ากินข้าวมามา
หลาย
เอาไว้แล้วส่วนหนึ่งนะของไผ่ของหัว
น้องใจตัวหนูเคยมายังมาพ่อเดี๋ยว
โรคไม่เคยมาจะมาถูกไหม
มันก็ได้
แน่นอนนะ
อืมยังว่าแหละ
ลูกรถก็แล่นมานี่บ่
บ่สิจืดสิเฮือนไหนก็แน่มา
เฮาว่าเอ้าไผมาอันน่ะเฮาว่าแหละ
ก็ได้บ่ได้ป่วงมาทางใดติ
เดินห้องว่าคือแบบมาบ่
งงนะมาเฮ็ดให้ยัง
นี่ว่าเขามาเกี่ยวข้าวรับจ้างบ่
ไปไปกันมานะบอกอยู่นี่นะใช่มาว่าทางเขาแม่นบ่บ่าวไม่ได้ว่าที่บอกเคยมาเรื่อง
ไปเขาไปเบิ่ง
ที่เหลือบัดของมื่อน่ะก็ว่าสิมาส่ง
นี่แล้วบ่ลงเพียงนะ
มันลงถึงประตูหรือบ่เออ
ดีแต่มาเห็นคนก่อนเนาะถ้าไม่เห็นคนสงสัยเปิดลิฟต์ไปทางไหนไม่รู้เนี่ยโตโน่เดินกลับบ้านคืนนะเจ้าคนเดียว
ถ้าจะเขาเขาตัวบ่ใหญ่
ให้ยุบขึ้นมาทานพอเนาะ
อืม
เขาติ้มบอกว่า
คนสิมานั่นนี่คนสิมา
เนาะ
พี่พี่หนาเนี่ยเป็นบ่าวเลย
ดูแล้วพี่หน้ากับได้เมียแล้วเนี่ย
ได้เมียแล้ว
ได้เมียแล้วจบ
เนี่ยเปิดตลาดอยู่เลยเมียจบ
เปิดนั่นแหละ
เอาบ่มาใกล้
อืม
เฮ็ดปีนี้
ช่องโน่โน่ก็จะไปอยู่กับเมียแล้วอยู่ได้
จบเลย
เอาเมียเอาเมียไก่จ้ะ
เอาใกล้ๆเดี๋ยวหนูเอาไปยังมีหมองเว
เอาเบิดบอกเด้อมาเด้อ
ครับ
เอาอยู่ไทยอยู่
นี่ไง
ใส่กลาง
นี่ก็คัก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปดิลูก
ไปไทย
นี่ครับ
เก้าว่า
มองกล้องอยู่กล้องมองกล้องอยู่
อันนี้เอาทั้งไทยมันบัดนี้
ยังเบรกได้
เงิน
อ้าวกินเลย
โอ้
เก่ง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 
เก่งแท้
เป็นหยัง
ชมบ่จักลูกก่อนชมบ่จัก
อ่าอ่า
ปลาเอื้อยเด็ดเอาสดๆเอาบอกปลาเอื้อย
อ้าวผักอยู่หลังข้างหลังนี่เนาะมากินผักเอาเลยครับ
ปลอดสารพิษ
เราต้องการแต่เนื้อสัตว์
พวกไก่กันอยู่ไก่อยู่เป็นหยังคือว่า
เลี้ยงกัดขาน่ะ มด
บ่เป็ด
ยุงได้ไหม
จะทำตานะ
บีมันแตกบ่ได้ใส่จ้ะ
ไอ้ก้อนกินข้าวอยู่ไอ้ก้อน
เอออันนั้น
กับบ่หลายส่วนหลายบ่กินเนี่ย
อืม
มีแต่กินแต่ขนม
หามีบ่กินตอนเช้าเน้นตอนแรง
หน่อยแล้วตื่นมาขนมยายอยู่กินได้ได้โนโน่กระเป็นโน่เห็นกินแต่ขนมเขาบนต้นเลยกำไรไปใส่ติโน่กินไปแล้วเครื่องขายเครื่อง
ส่งพอดีเนาะ
ยังไม่หมด หมดแล้วครับ หมดยัง
อืมแบบ
หมดยังครับ มามา อ้ำโอ้เก่งเก่งเนาะไหนเก่งเก่งเก่งนะ
เลยมาบ่อน
อ้ยา ครับ
สาว
คนที่เห็นได้ยิกเหรอ
เดี๋ยวพอก่อนจะได้กินเนี่ยตุ่มทันแล้วค่ะ
อ๋อกินเนาะ ในตัวโน่พิมพ์ทาง
น่ะ
อันที่เจ้าจอหนึ่งตัวโน่สอง
อืม
ที่เจ้าสองตัวโน่สี่
เออโอ้ย
กินแทนสองคนบ่
ตามนั้นได้ตัวหนูเอ้ยอย่าไปลงทางเมื่อได้
อันอันย่อย่อเข่ากับคุณเจ้าย่อหนึ่งตัวโน่สอง
ทำนั่นได้
ลงทาง
แม่นได้
อันที่เจ้าสองตัวโน่สี่
อ่า
ย่อเข่ากับ มันตัวโน่อันลื่นเนาะ
อืม
ตัวโน่สองแห้ง
ยิ้มไปแล้วเห็นอ้ายไม่ยิ้มใส่อ้ายมาด้วย ยังหูจัก
เคยเคย
ทำได้ขายดิขายนี่ ขายดิหัวใจเยอะ
ด่าหูลูก
เยอะ
อันเมื่อก่อนเนี่ยตัวโน่เหรอนะ
<laughs>
โน่เลย
เจ้าห้องอัน ห้องไปกับซัมซัมเสี่ยวกันมา เป็นห้องเจ้าบ่
อยู่ห้องลุงซ้
จำแต่ชื่อท้ายได้ไงนี่แต่ข้างหลังเลย กำลังหัดพูด
จำจำบ่ได้
ครับ
ไก่ไก่หน่อยเด้
ด่าเลยแล้ว ไอ้ที่
ห้องเบา
เอาชิ้นกับชิ้น
เวลาไป เอางอควายไปผูกงอผูกควายมันก็กินกิน
อืม บอกเป็นเป็นไปมา
น้องนี่ก็เจ้าหน้าเขาว่าเป็น
อืมจะบอกเป็นอยู่ฮะ
ำเจ้าจันทร์ไปมา
เอาเอาเจ้ามาอิ่มแล้วนี่ทางนั้นไม่ยอมบอกว่าเอาเจ้ามา
เว้ยจะบอกหาเขา
ยัง
ได้ครับผม
สดกินเมื่อรวดตัวหนู
ถ้วย
กินมัน
นี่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 
เจ้าเก่าวะน่ะ
นี่
เอาไว้ให้
จะหมายทันที
เล่น
เออ
เดี๋ยวจะนอนมาไม่ได้กินหมดก่อน
แมวเท่นแล้ว
ครับ
โน่นหนาเป็ด
อันนี้ก็ถือว่าห้านี้ได้กินลายเด็ดนี่
โน่นหนาเป็ดเกี๊ยว
คนละ สองคนต่อถ้วย
กินข้าวกิน เออนิดหน่อยป่ะเออข้าวเห็นก็อยู่
โตโน่กินเยอะครับ เขาออกแรงเยอะๆหน่อย
ตัวโน่ว่า
อืม
กำลังไวกิน เป็นอะไรตัวโน่เป็นอะไร
จำเกลือจะไปจากถึงบ้าน
อืมก็ได้ทำไม่ค่อย จะดีนะไม่ค่อย
ลาแล้วพี่น้องพอกันใหม่คลิปหน้าสบายดีแซ่บอีหลี